พี่ต้องทำตามพี่ต้องใจเย็น
เออพี่ต้องทำตามคิวออกไป
พี่ไม่ได้พี่ไม่ต้องเสือกไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้คุยกับพี่ไม่ต้องเสือกเลยเฉย
พูดเลย
เขาทำตามคิวพี่ใจเย็นๆนะ
พอแล้วพี่เงียบไปแล้วแล้วพี่ทำอาหารมา
ผมไม่เงียบ
เออ
ผมบอกผมทำตามคิว
ก็ทำมาดิ
จะเอายังไงล่ะ
ก็มันก็รอนี่กันนะ
เออ
แค่นั้นนะครับนานไหม ถ้าเข้ามีมีมีเข้ามาก่อร้อยออเดอร์เนี่ยครับถ้าไอ้ผัดไทยสองห่อต้องรอหรือเปล่า
คุณไปนั่งรอเลยค่ะกำลังทำไงคะ
ถ้าทำจริงครับผมถามว่านานไหมจะได้แจ้งลูกค้าถูก
จะเอาอะไรอ่ะ จะเอาอะไรจะเอาอะไร
เอาผัดไทยสองห่อยี่สิบนาทีถ้าผัดอยู่น่าจะไหม้ไปแล้ว
เออนั่นแหละก็ทำมาที่หลังเขาค่ะ
เอาสะดวกลูกค้า เอาสะดวกลูกค้าลูกค้ารอเปล่าอะไร
ไปรอเรียกไป
ทำตามคิวครับ
เราทำตามคิว
เอาสะดวกลูกค้าครับ
พี่ต้องทำตามคิวพี่
อ่ะคุณไปนั่งรอเลยค่ะเดี๋ยวเราเรียก
พี่ต้องทำตามพี่ต้องใจเย็น
เออพี่ต้องทำตามคิวออกไป
พี่ไม่ได้พี่ไม่ต้องเสือกไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้คุยกับพี่ไม่ต้องเสือกเลยเฉย
พูดเลย
เขาทำตาม
อ้าวคุณออกไปรอเลย ไม่งั้นเดี๋ยวจะแจ้งเราเป็นฮูนะ
แจ้งเลยครับ ผมแจ้งเลยครับ
ไปรอข้างนอกเลยเดี๋ยวเรียก
ผมก็ถามอยู่ไง
ไปรอข้างนอกได้เลย
แจ้งเลยครับไม่ได้กลัวเลย
ไปรอข้างนอกได้เลยเดี๋ยวเรียก
คุณโทรได้เลยผมไม่ได้กลัวเลย
ว่าบอกเลย
เขาทำตามคิวพี่ใจเย็นๆนะ
พอแล้วพี่เงียบไปแล้วแล้วพี่ทำอาหารมา
ผมไม่เงียบ
เออ
ผมบอกผมทำตามคิว
ก็ทำมาดิ
จะเอายังไงล่ะ
ก็มันก็รอนี่กันนะ
เออจะเอาอะไรอ่ะจะเอาอะไร คุณจะเอาอะไร
พูดยาวแล้วนี่
คุณจะเอาอะไรถามดิไม่มันจะเอาอะไรก็บอกแล้วว่ากำลังทำให้ จะเอาอะไร แล้วเข้ามาไม่ใส่แมสไปยืนยืนอย่างนี้ คนอื่นเขาคุยรู้เรื่อง
พี่ผมเงียบแล้วนะ
ไปรอเรียก
ผมเงียบแล้วนะพี่
ไปรอเรียก
ผมเงียบแล้วนะพี่
แล้วยังไง แล้วยังไง ใครเป็นคนขึ้นก่อน คุณน่ะมาจี้
พี่อย่ามาชี้หน้าผมนะ
คุณนั่นแหละ
พี่อย่าชี้หน้าผมนะ
เออคุณชี้ไปทำไมเออ
ทำไมมึงกล้าไปไหม
มีอะไร
นะใจเย็นนะนะเชื่อผมนะใจเย็น
ฮะ
นะนะใจเย็นเชื่อผม
ตามคิวไงออกไปไปยืนรอข้างนอก
เขาบอกว่าออกไปรอ
ไปยืนรอข้างนอกพี่
ออกไปยืนรอข้างนอก
พี่พี่
ดูตามคิวตามคิว
คุยดีแล้วนะ ไปบอกเขาเลย
ผมเข้าใจผมผมเข้าใจพี่เขา
เออแล้วมาบอกว่ากี่นาที
คนอื่นเขามาเขารอคิวหมดคุณมาคุณต้องถาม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 
ช้าไหม นิสัยเสีย ช่างเขาก็เขาพูดไม่ดีก่อนอ่ะแม่กำลังทำให้เขาไง
ป้าครับ ผมถามว่าอีกนานไหมแค่นั้นเอง
พอแล้ว
เขาก็บอกกำลังทำไง
เขาบอกกำลังทำไง
มันหลายออเดอร์ครับแล้วเรา
มารยาทมีไหม
ผมถามว่านานไหม
บอก
พี่พี่รู้ไหมว่าตามคิว
แค่นั้นอ่ะ
ผมรู้พี่ผมมาก่อนเขาอีก ผมมารู้ ผมนั่งอยู่เขามาทีหลัง
อันนี้ก็มาก่อนอีก
ผมมากดได้ตั้งสักพักแล้ว ผมก็ค่อยมา
ไปรอเลย
มันมีปัญหากับร้านใหญ่โตเลยครับพี่ดูดูท่าดูท่าจะไม่จบแน่
หนุ่มมาทำอาหารลูกไม่เป็นไรลูกเดี๋ยวพี่ไปทำอาหารครับลูกไม่เป็นไร
ครับผมไม่รู้เรื่องแต่ร้านเขาบอกว่าทำอยู่ครับ ครับผม
ฟังนั่นแหละต้องฟังนิสัยเสีย
เดี๋ยวนะครับพี่ พี่พี่จะไปทำงานเหรอครับผม
ไม่อยากเลยร้านอาหารมายืนหน้าด่าเขาอะข้าวผัดไทยสองชามตัวเองมาที่หลังจะเอาบอกไงจะด่ากันคนไปอย่างเงี้ย